สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการผูกเบ็ดจิ๊ก ผูกแบบสวยงามนะครับ ง่ายๆครับอุปกรณ์มี 1 ตาเบ็ดนะครับตาเบ็ดนี้เราสำคัญอาจจะใช้ยี่ห้อเป็นยี่ห้อก็ได้เป็นดีคอยนะครับดีคอยก็ราคาจะสูงนิดนึง แต่ณที่นี้ผมใช้ใน ตาละ5 บาท หนังไม่ได้นะครับว่าซื้อที่ไหนตาละ5 บาท ใช้มาทั่วไทยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นอันดามัน เป็นฝั่งซีมิลันเป็นฝั่งชายล่องภูเก็ต ก็ได้ปลาเหมือนกันกับเบ็ดแพงๆนะครับ แล้วก็สายเคปล่าที่เข้าสายไว้แล้วนะครับเข้าไว้แล้วอย่างนี้ ใครอยากรู้ว่าเข้ายังไงก็หลังไมค์มาได้นะครับไม่ยากง่ายๆนะครับ คีมล็อก เอาไว้จับตาเบ็ด บ๊อบบิ้นนะครับบ๊อบบิ้นที่เราใส่ด้ายไว้แล้วเป็นด้ายพันไกด์นะครับด้ายเล็กๆพันไกด์สวยๆกรรไกรเอาไว้ตัดด้ายนี่ที่สำคัญนะครับ ด้ายที่เราผูกเอาไว้แล้วผูกง่ายๆนะครับผูกเป็นวงกลมง่ายๆเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวเรามาบอกเดี๋ยวผมมาบอกในท้ายคลิป เรามาเริ่มกันเลยนะครับมีตาเบ็ด หันหน้าตาเบ็ดฝั่งนี้ เราก็ใส่เคปล่าเข้าไปนะครับ ใส่เคปล่าเข้าไปแล้วจัดตาเบ็ดนะครับจัดตาเบ็ดให้หน้าเข้าหา solid ring solid ring ฝั่งนี้นะครับ จัดตาเบ็ดเรียบร้อย นะครับ เราก็จะแจงใช้คีมล็อก ถามว่าทำไมต้องใช้คีมล็อก เพื่อเราจะได้จับง่ายๆครับ และไม่อันตรายมากในตอนที่เราผูกเบ็ด หรือใครอาจจะใช้เป็นปากกาจับชิ้นงานนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ วิธีเลยเราใช้บ๊อบบิ้นนะครับ เอามาพันที่ก้านขัดก้านเบ็ดก่อนนะครับสัก 4-5 รอบ 4-5 รอบจัดได้สวยงามนะครับ ได้ 4-5 รอบเรียบร้อย เราก็ดึงสายเคปล่าลงมา แล้วก็ทับสายเคปล่าไปเลยครับม้วนทับสายเคปล่าไปเลย ทับไปเลย ม้วนนะครับม้วนไปม้วนไป ม้วนไปใครอาจจะจัดให้สวยงามก็ได้นะครับจัดให้สวยงามหรือใครจะเร่งรีบก็ไม่มีปัญหานะครับก็ม้วนไปเลย ทีนี้ผมรีบให้ดูแล้วกันนะครับ ม้วนไปแล้วม้วนกลับด้วยนะครับ ม้วนกลับเรียบร้อย สงสัยใช่ไหมครับว่าผูกยังไง ไม่ให้มีปมและสวยงามและมั่นคง นี่ครับ ด้ายที่เราผูกเอาไว้ที่ผมบอกในต้นคลิป เอามาทาบไว้ครับ ทาบเอาไว้ แล้วเราก็ม้วนทับมันไปเลยครับ ม้วนทับไปประมาณสัก 4-5 รอบ ม้วนไปแล้ว 1 2 3 4 5 6ได้แล้ว แล้วก็ตัดครับ ตัดด้ายจากบ็อบบิน นำปลายด้ายครับ ปลายด้ายที่เราตัดเมื่อกี้เอาไปใส่ ในช่องนี้ด้ายที่เราทาบเอาไว้เมื่อกี้ ทาบเรียบร้อย เราก็ดึงปลายด้ายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดึงกลับไป สายก็จะเข้ามาอยู่ แล้วเราก็ดึงให้แน่นครับ ดึงให้แน่น ดึงเรียบร้อย เก็บงานครับ กรรไกร แค่นี้ครับ ง่ายๆ เสร็จแล้ว แค่นี้เองไม่มีปุ่มและแน่น ถามว่าผูกอย่างนี้แข็งแรงไหม แข็งแรงครับ ผมไม่เคยเจอนะครับว่าสายเคฟลาร์จะหลุด เคยเจอแต่ shock lead ขาดบ้าง PE ขาดบ้าง รับรองครับว่าแน่น ขอบคุณครับ